โอ้สวัสดีทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่ของซิซุนกายนะผมเนี่ยอยู่กับเมสซี่ของเรานะผมอ่านี่โอ้โหสับลองสับลองเอ้ยยิงแม่งเลยเออ มาเอาใหม่นะผมเอากันดีๆนะฮะโอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube ตั้งนานเนาะเออก็ไม่ลง YouTube นานแล้วแหละนานพอสมควรแล้ว ตอนนี้อยู่กับเกม FIFA Online สาม ใน Garena นะผมก็เพิ่งโหลดมามีเพื่อนชวนเล่นนะฮะเพื่อนชวนเล่น ก็ตอนแรกก็สงสัยนะมันคือเกมเหี้ยอะไรนะผมว่าก็ไม่เคยดูบอลนะฮะ ก็อ่านข่าวเอานะฮะเป็นเด็กดีขยันฝึกซ้อมมือ หลอก เอ้ย อ่าช่วงนี้ก็วันหยุดยาวสักสามวันนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ อันนี้ผม เลือกอะไรไม่รู้นะ จำได้ว่าเลือกทีมสเปน อะไรวะแล้วก็ เอฟ ซี บาร์เซโลนาอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ได้เมสซี่มานะฮะโอ้โห เจ็ดหนึ่งแล้วอย่ามาแถตบ <laughs> แต่ตบ คือว่าเล่นกับชาวบ้านยังไม่ได้เล่นนะฮะเนี่ยดูบนขวาดิแม่งเวลหนึ่งโง่ๆคนเดียวเนี่ย นะฮะ เฮ้ยสับล็อกเออเออเออเสียเสียชื่อเมสซี่เขาหมด ไอ้ยะ นะ ร้อยปีจะได้ได้โกครั้งหนึ่งนะผมนะเพลงนี่ก็ Time Bomb ของ เอ่อ Time Lo ปะผมจำไม่ได้แล้วเพลง Time Bomb นะฮะผมที่ทำ เอ เอ็ม วี เด็ดอะไรไปนะฮะเอ้ยล็อกนี้นี่สับเราจะเอ้ย โดนพีเสื้อส้มแล้วเฮ้ยเอ้ยอ้าวเปลี่ยนเพลงนึกว่ามีเพลงเดียวนึกว่ามีเพลงเดียว กระหน่ำไม่เออเฮ้ยวิ่งไปซ้ำวิ่งไปซ้ำอย่าอืมหักกระดูกใส่ข้อเท้าใส่ข้อเท้าอ้าวกูเตะไปไหนเนี่ยอ้าว <laughs> คือว่าเราเล่นกับบอทแล้วนี่คือเล่นไม่ได้นะฮะบอทแม่งเก่งเกินอ่ะคือไม่เข้าใจบอทมันเก่งไปไหนนะฮะ เอาเฮ้ยยังไงก็มาชมหน้าห้องล็อบบี้โง่ๆผมกันละกัน ซึ่งเริ่มแรกมาเลยนะถ่ายสดๆเลยนะโหลดมาสดๆนะฮะโหลดอย่างนานนะอย่างเฮ้ยอื้อหือโกเอาเอาไงโกเอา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  เอาไงโกเอาไงเอาไงเอาไงนี่เอาเอาเอา เอาเตะไม่อ่ะ อืม คือว่า เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเล่นเกมเตะบอลอย่างนี้เป็นครั้งแรกนะผม ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะฮะประมาณนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะฮะเมสซี่อย่างเดียวมันไม่เฟี้ยวนะฮะอ่าอะไรเนี่ย เนสตาอะไรวะ ผมคิดมาตลอดเลยนะว่าเมสซี่อยู่แมนยูนะฮะและลูนี่ก็อยู่บาร์เซโลนา แต่ทำไมมันกลับกันวะ <laughs> คือผมนี่มันอ่อนด้อยเรื่องเรื่องกีฬาบอลอย่างรุนแรงนะฮะคือกูไม่รู้จักใครเลยนะฮะ คือว่ากูก็ตามกระแสมันกันแหละเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะไรพวกเนี้ยนะฮะสามหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยเอ้ยแต่ว่าลิเวอร์พูลนี่เออเคยดูมั้ง คือว่าผมนับหัวได้เวลาดูบอลนะฮะ ผมชาตินี้ผมดูมาแล้วห้าครั้งนะฮะบอล เอ้ย สามครั้งดิสามครั้งนะฮะ นี่อะไรเนี่ย โดนเตี้ยเลย อะไรอะ Attack on Titan มา เอ้ย เอ้ย อย่า อย่า อืม จ็อกกิ้ง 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 อ่ะ จ็อก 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 นี่ดูเทคนิคคุมบอลของเขา ไม่ทำ ไม่ ไม่ได้ เตะหน้า โอ้ทำไมมันเกรียนหมดเลยวะ ไม่เข้าใจ บาร์เซโลนานี่มันเน้นเกรียนหมดเลยเหรอ ฮะ นะฮะ นี่ผมมาเล่นขำๆให้ เอ้ย ขำๆ เฮ้ย ขำๆ ขำๆ โอเค นี่ไม่ขำแล้ว เนี่ย นี่ <laughs> ขำไหมล่ะ นะ ตอนนี้เราอยู่หน้าต่างล็อบบี้ ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือมันเอาไว้ซ้อมนักเตะอะไรพวกนี้ละมั้ง สนามจริงแม่งใหญ่กว่านี้เยอะนะฮะ แล้วแม่งอยู่ในมุมสูงด้วย เออ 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 จะยังไง เตะอัด เตะอัด เอาจริงดิ <laughs> นะ เอ ไอ ก็ฉลาดมากนะผม ในการตอบโต้สนองนี่โหดมากอะ การทำหุ่นนี่คือแบบแม่งเป๊ะ เป๊ะอะ เฮ้ย สำหรับ พี บี นะผมก็เดี๋ยวอัดต่อนะฮะ เพราะว่าผม ผมเพิ่งไป เออมันเรียกว่าอะไรวะ รีวินโดว์มาประมาณนั้นละมั้งนะฮะ ของปลอมนะไม่ใช่ของแท้ <laughs> ของแท้แม่งแพงเกิน เอ้ย ขามิ ขามิ ฮะ ว้าว นะฮะ ซึ่งอันนี้คือ อยากให้เพื่อนๆยังได้มายินได้ยินเสียงผมอยู่นะ อ่า ก็เลยอัดลง YouTube ซะเลย มาเอา เอา เอา มา จะยังไง เอา เอา งง เอา งงอะดิ จะไปซ้ายขวา เฮ้ย เหมือนแม่งกลับซ้ายเลย อ้าว ซึ่ง เอ ไอ นี่ก็มีความสามารถของ เอ ไอ นะ ไม่มีความสามารถสมองของคนเลย เฮ้ย สปิน สปิน ไป อ้าว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เออ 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 เฮ้ย ท่าแม่งจี้ว่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ดิ เอาใหม่ เดี๋ยวกูวิ่ง วิ่งไปไซคอเลย มา เดี๋ยวกูวิ่งไปไซคอเลย หนีอย่างสุด ปอง เฮ้ย วิ่ง วิ่งไปไซคอ วิ่งไป อ้าว อะไรวะ เอาไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เป้าหมายมีไว้เตะ เออ เป้าหมายมีไว้ ดอ ขุดท้อง อ้าว <laughs> รู้สึกภาพมันจะดีเลยนะ กูบอกเป้าหมายมีไว้ขุดทองแค่นั้นแหละ ไม่จบเลย ว่ามันออกไงวะเนี่ย มีคนแค่นี้เหรอ นี่ พี่ดำเรานะฮะ ใครก็ไม่รู้อะ หน้ามันเหมือนเจมบอลเลย ใครวะ เจมบอลบนอะไรวะ นี่ โอ้โห อืม ทักษะคนนี้ไม่เบาเลยนะครับ มา ไป เออ อัด อ่ะ อู้ ชนฝาได้ด้วยแหละ น่ากลัวจุงเบย อ่า รับได้เหรอ รับได้เหรอ กด เอส เต็มกำลัง เอ้า อะไรวะ วิ่งไปสิครับ จะยืนตรงนี้ทำไมล่ะ เดี๋ยววิ่งไปหน้า หน้าโกแล้ว กด เอส เต็มกำลังเลยไป มา ส่งแขกนะ ส่งแขก ส่งแขก เออ โอเค ไปแล้วนะครับ เจอกันที่ พี บี นะผมจ้านะ